นอนกันยังน้อ นอนกันยังน้อ
นอนกันยังเอ่ยคะ นอนกันยังน้อ
นอนกันยังเอ่ยคะ
มีคนเข้ามาดูแล้วหนึ่งคน สามคน
นอนกันยังเอ่ยคะ
มีคนเข้ามาดูแล้วหนึ่งคน
สวัสดีค่ะคนดูสามคนนะคะ
สามคน
มีคนเข้ามาดูแล้วหนึ่งคน
สวัสดีค่ะคนดูสามคนนะคะ
สามคน ห้าคนแล้ว
สวัสดีค่ะคนดูสามคนนะคะ
สี่คนละค่ะเขามาเบิ่งแน่นอ ห้าคนแล้ว
สี่คนละค่ะ
เลยเขามาเบิ่งแน่นอ
หนาวจังเลย
ห้าคนแล้ว
หนาวหนาว
เลยเขามาเบิ่งแน่นอ
หนาวจังเลย
สิบเอ็ดคนแล้ว
หนาวหนาว
หนาวจังเลย สิบเอ็ดคนแล้ว
หนาวหนาว
สิบเอ็ดคนแล้ว
แอดเฟซมาคุยนำกันได้เด้อจ้า
โสด
แอดเฟซมาคุยนำกันได้เด้อจ้า
อยากรู้หยังให้ถามมาสิตอบ โสด
แอดเฟซมาคุยนำกันได้เด้อจ้า
อยากรู้หยังให้ถามมาสิตอบ โสดอยากรู้หยังให้ถามมาสิตอบ
โอ้ยก็เวอร์เกินอะไรนี่ซ่าฟ้า โอข้อฟ้า
โอ้ยก็เวอร์เกินอะไรนี่ซ่าฟ้า
สั่งให้มาเกิด ดีนางฟ้าจ้าก็เวอร์เกินอะไรนี่จ้าฟ้า
โอข้อฟ้า สั่งให้มาเกิด ดีนางฟ้าจ้า
เทวดาฟ้า สั่งให้มาเกิดไม่สวยหรอกดีนางฟ้าจ้า
จ้าว่าไงคะคุณเทวดา
จ้าว่าไงคะคุณเทวดา
ไม่สวยหรอกไม่ใช่นางฟ้า
สวยทำอะไรอยู่จ๊ะ
ไม่สวยหรอกไม่ใช่นางฟ้า
อ๋อ นอนหดอยู่จ้ะมันหนาวไงไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
สวยทำอะไรอยู่จ๊ะ อ๋อ นอนหดอยู่จ้ะมันหนาวไงไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
จริงใจไม่สวยทำอะไรอยู่ไม่ลอกอ
อ๋อ นอนหดจริงใจไม่
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ลอกไม่ลอกอ
ไอ้รักบุญจริงใจไม่
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ลอกไม่ลอกอ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ไอ้รักบุญเขียวชอบครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
อ่ายังค่ะยังไม่มีไอ้รักบุญเขียวชอบครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ มีแฟนยัง
อ่าจ้า
ยังค่ะยังไม่มี
ขอบคุณค่ะ
มีแฟนยังยังค่ะยังไม่มี รอเหรอคะ ยาสันติ รอเหรอคะ พิทยาสันติ นะคะจีบได้ไหม
รอ เหรอคะ
อ๋อ ยา
สวัสดีค่ะ
จีบได้ไหม อ๋อ
คนดูยี่สิบเก้าคนค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ย
สายชนจรัญกลางน่ารักนะน่ารักก็รักสิคะ
คนดูยี่สิบเก้าคนค่ะ สวัสดี อะไรนี่สายชนจรัญกลางน่ารักนะน่ารักก็รักสิคะอะไรนี่สายชนอะไรที่ควรหนีคือสิ่งเล็กๆขอดูได้ปะ
อะไรที่ควรหนีคือสิ่งเล็กๆขอดูได้ปะ จรัญกลางน่ารักนะน่ารักก็รักสิคะ อะไรที่ควรหนีคือสิ่งเล็กๆขอดูได้ปะ
เสียวจังเลย ดูอะไรคะครับ
อ๋อ
เสียวจังเลย
จ้า ดูอะไรคะ
จีบได้เปล่าครับ อ๋อ
เสียวจังเลย
จ้า
จีบได้เปล่าครับ อ๋อ จ้า อืม อืม ชอบที่ถึงนางฟ้า อ๋อ
ชอบที่ถึงนางฟ้า
จ้าขอบคุณค่ะ อ๋อ
ชอบที่ถึงนางฟ้า
จ้าขอบคุณค่ะ อ๋อ จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคนดูสามสิบเจ็ดคนค่ะ ใครอะ สวัสดีค่ะคนดูสามสิบเจ็ดคนค่ะ
ภาษาอะไรนี่ภาษา อ่านไม่ออก
ใครอะ
ภาษาลาวหรือเปล่าภาษาอะไรนี่ภาษา
สวัสดีค่ะคนดูภาษาพม่า
อ่านไม่ออก
คนค่ะ
ภาษาลาวหรือเปล่า
ภาษาอะไรนี่ภาษา
หรือภาษาพม่า
อ่านไม่ออก รักเลยจ้า
ภาษาลาวหรือเปล่า หรือภาษาพม่า
ใครกดรักอ่ะ
จิ
รักเลยจ้า อยากเห็นทำอะไร
ใครกดรักอ่ะ
ครับ
จิเจมตลอด
รักเลยจ้า อ๋อ
อยากเห็นทำอะไร
แม่ทำอะไรใครกดรักอ่ะ
นอนเล่นครับ เจมตลอดอ๋อ
อยากเห็นทำอะไร
แม่ทำอะไรคะนอนเล่นค่ะ
อะครับ ไอ้รักบุญเขียวอยากเห็นหน้าคนรับ
เจมตลอดอ๋อ แม่ทำอะไรคะนอนเล่นค่ะ
อ๋อ
ไอ้รักบุญเขียวอยากเห็นหน้าคนรับ
ไม่สวยหรอกก็ดูในรูปเอานั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้รักบุญเขียวอยากเห็นหน้าคนรับ
ไม่สวยหรอกก็ดูในรูปเอานั่นแหละ
อ๋อ ไม่สวยหรอกก็ดูในรูปเอานั่นแหละ
ไม่สวยหรอกค่ะ
ไม่สวยหรอกค่ะ ไม่สวยหรอก นางฟ้ากินข้าวยัง ไม่สวยหรอก
อ๋อ กินแล้วจ้า
นางฟ้ากินข้าวยัง อายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อ กี่ละจ้า
ยี่สิบสี่
ปีจ้า
อายุเท่าไหร่ครับ
เสียง
อายุ
ยี่สิบสี่ปีจ้า
อ๋อ
อายุเท่าไหร่ครับ
เสียงหน้าหลีกจัง
ก็แล้วปีจ้า
อ๋อไลน์ก็แล้วทักก็แล้ว
ไม่รู้
ใครคะอนุชิตเขียวมุกเหรอ
แล้ว
ทักมาหาเดียเหรอคะ
เขาไม่เห็นเนาะ
ไม่รู้สิไม่เห็น
เขียวมาไหมติล่ะทักมาหาเดียเหรอคะ
อยู่อุดรเขาไม่เห็นเนาะ
ไม่รู้สิ
บ่เห็นแม่ทักมาไหมติล่ะ
อีสาน
อยู่อุดรนี่นี่บางเที่ยก็ถนัดเว้าอีสานส่วนมากสิเว้าอีสาน
ผู้ใดอยู่จังหวัด
บางเที่ยก็เว้าไทยแหน่ภาษากลาง
อีสานเว้าอีสาน
ผู้ใดอยู่จังหวัดอุดรแหน่ไผอยู่ภาคอีสานแหน่
คน
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ละจ้า
ไผอยู่ภาคอีสานแหน่
คนอุดรจ้า
สาวอุดรนี่ล่ะจ้า บ่งามดอกแต่ฮักไผก็ฮักอีหลีคือกันล่ะ
จ้า บ่งามดอกแต่
ฟังภาษารู้เรื่องบ่
คือกันล่ะ
ฟังภาษารู้เรื่องบ่ อุดรบ่ครับ
แม่นจ้าอยู่อุดรนี่ล่ะ
อุดรบ่ครับ
แล้วไอ้เจมส์ล่ะอยู่จังหวัดอิหยัง
แม่นจ้าอยู่อุดรนี่ล่ะ
ได้อยู่อุดรคือกันบ่
อุดรบ่
แล้วไอ้เจมส์ล่ะอยู่จังหวัดอิหยัง
คือเว้าอีสานได้อยู่อุดรคือกันบ่
แล้วไอ้เจมส์ล่ะอยู่จังหวัดอิหยังคือเว้าอีสานได้อยู่อุดรคือกันบ่
อ๋อ ผม ผมอยู่อุบล อ๋อ จ้า
ผมอุผมอยู่อุบล
อ๋อ จ้า
อืมได้ค่ะอืมได้ค่ะอืมได้ค่ะสวัสดีค่ะคนดูสามสิบคนนะคะสวัสดีค่ะคนดูสามสิบคนนะคะ
อายุกี่ปีกันบ้างเอ่ยของดิ
สวัสดีค่ะคนดูสามสิบคนนะคะ
เข็มอายุกี่ปีกันบ้างเอ่ยของดิ
จ้าเข็มบึง